คุณผู้ชมคะ มาดูกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยอันดับ World Ranking อันดับที่ สิบ ที่โค้ชอ๊อตบอกว่าอยากจะให้สาวไทยของเราเนี่ยไปอยู่เนี่ยนะคะ ตอนนี้คือเซอร์เบียค่ะ ซึ่งมีคะแนน สองร้อยแปดสิบจุดสี่สอง คะแนน โอ้โห คุณผู้ชม อันดับมันห่างกันแค่ สาม อันดับอะแต่แต้มคะแนนอะโอ้โหมันห่างกันเยอะมากเลยนะ จะร้อยคะแนนนะคะอู้ไหวไหมเนี่ย โค้ชอ๊อตลั่นกลับมาครั้งนี้สาวไทยต้อง top สิบ ของโลก ปัจจัยอะไรที่ทำให้เราถึงเป้าหมายที่นี่ หนึ่งหกแปด Comment Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งหกแปด Comment Channel นะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก่อนเลยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดไปถึงเป้าหมาย ห้าหมื่น follow ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ จากการที่โอ้โห โค้ชอ๊อตนี่นะคะ มาทำหน้าที่กุนซือคนใหม่ของทีมสาวไทยเราเนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็นการผนึกกำลังเลยนะ กับคุณเฝิง คุนสำหรับเฝิง คุน อดีตมือเซตระดับตำนานของทีมชาติจีน เป็นอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติจีนที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก เธอเป็นมือเซตที่มีทักษะและวิสัยทัศน์อันยอดเยี่ยม และเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่ช่วยให้ทีมชาติจีนนั้นคว้าแชมป์โอลิมปิก สองพันสี่ ที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ นอกจากนี้เธอยังได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าในการแข่งขันครั้งนั้นอีกด้วย คลิปหน้าแอดจะมาเจาะการเข้ามาช่วยโค้ชอ๊อตในการพัฒนาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยังไงกันบ้าง กดติดตาม หนึ่งหกแปด Comment Channel ไว้ได้เลยค่ะ นายสมพร ใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้กล่าวนะคะ บอกว่าอยากจะให้โค้ชอ๊อตนะคะอยู่ยาวๆเลย อยู่ไปจนถึงโอลิมปิกรอบหน้าเลยนะ โค้ชอ๊อตก็ได้พูดย้ำนะคะ พูดตลอดเลยว่าจะทำให้วอลเลย์บอลหญิงของไทยเนี่ยค่ะ ขึ้นทะยานสู่อันดับโลกที่ สิบ เลยนะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า World Ranking ของสาวไทยเราเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบสาม ค่ะ ซึ่งมีคะแนน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง คะแนน คุณผู้ชมคะ มาดูกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยอันดับ World Ranking อันดับที่ สิบ ที่โค้ชอ๊อตบอกว่าอยากจะให้สาวไทยของเราเนี่ยไปอยู่เนี่ยนะคะ ตอนนี้เป็นชาติอะไรและมีคะแนนเท่าไหร่คะ ตอนนี้คือเป็นเซอร์เบียค่ะ ซึ่งมีคะแนน สองร้อยแปดสิบจุดสี่สอง คะแนน โอ้โห คุณผู้ชม อันดับมันห่างกันแค่ สาม อันดับอะแต่แต้มคะแนนอะโอ้โห มันห่างกันเยอะมากเลยนะ ตัวเลขคะแนนห่างกันแบบจะร้อยคะแนนนะคะ อู้ ไหวไหมเนี่ย ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ เพราะว่าการเก็บแต้มในแต่ละหนึ่งแต้มเนี่ย เรียกว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆเลย และวอลเลย์บอลเนี่ยค่ะ คือบี้กันแบบเป็นจุดทศนิยมเลยอะค่ะ เอาแค่เราเนี่ยนะ จะกระเถิบไปอันดับ สิบสอง นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคือเป็น เป็นอันดับของทีมชาติเยอรมันเนี่ย เรายังเหนื่อยเลยค่ะ เพราะว่าทีมชาติเยอรมันเนี่ยเขามีคะแนนถึง สองร้อย ร้อยยี่สิบสองจุดศูนย์สาม คะแนนนะคะ ห่างกันตั้ง ยี่สิบเจ็ด คะแนนนะ ปาดเหงื่อก่อนค่ะ โอ้ค่ะ และมาดูอีกทีนึงค่ะ ก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าสาวไทยของเราเนี่ยไปเล่นในลีกญี่ปุ่นเยอะใช่ไหมในฤดูกาลเนี่ยนะ มาดูทีมชาติญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้เขาอยู่อันดับที่ เจ็ด นะ คะแนนสูงถึง สามร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งแปด คะแนน คุณผู้ชมคะ ห่างกับเราเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ คะแนนค่ะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ กติกาของ Volleyball World เนี่ยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงใหม่เยอะเลย ไม่ว่าจะรายการเอ่อ วอลเลย์บอลเนชั่นลีกนะคะ หรือว่า วี เอ็น แอล ในปีหน้าเนี่ยค่ะ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมเนี่ยนะคะ ข่าวล่าสุดว่า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า ลุ้นกันมันแน่ๆ ไทยแลนด์อันดับสุดท้ายเตรียมตกชั้น ฮะ อะไรกันนี่ ในปีหน้า วอลเลย์บอลเนชั่นลีก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ โดยเพิ่มจำนวนทีมเป็น สิบแปด ทีม และจะไม่มีระบบทีมหลัก หรือว่า Core Teams หรือทีมท้าทายอีกต่อไป ทีมอันดับสุดท้ายอันดับที่ สิบแปด จะต้องตกชั้นจาก วี เอ็น แอล ในการแข่งขันจะมีทั้งหมด สิบสอง นัดต่อทีมในรอบแรก และทีมที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย จะต้องแข่งกันในระบบไฟนอล รอบตัดเชือก แปด ทีมสุดท้าย โดยทีมเจ้าภาพจะได้สิทธิ์เข้ารอบสุดท้ายอัตโนมัติ คุณผู้ชมคะ โอกาสเราเนี่ยก็จะไม่ง่ายเหมือนที่ผ่านมานะ ถึงเราเนี่ยจะเป็นลูกรักของ FIVB ก็เถอะค่ะ ถ้าพลาดเนี่ยก็จะไม่ได้เล่นรายการ วี เอ็น แอล ไปเลยนะคะ ซึ่งโอกาสที่จะกลับมาเล่นในรายการนี้ ต้องบอกว่ายากมากๆค่ะ และอย่างรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยก็ดู World Ranking เหมือนกัน และตอนนี้นะคะกฎการเข้าร่วมแข่งขันโอลิมปิกก็เปลี่ยนอีกแล้วค่ะ ในรอบทวีปเนี่ยกฎกติกาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีก แต่สิ่งที่เรายึดอยู่เลยนะคะ ไม่เปลี่ยนเลยก็คืออันดับโลก World Ranking นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราถึงต้องซีเรียสกับอันดับโลกมากๆนั่นเองนะคะ โค้ชอ๊อตก็เลยตั้งเป้าคาดหวังว่าการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้สาวไทยของเราขึ้นไปอยู่อันดับที่ สิบ ให้ได้ คุณผู้ชมคะที่โค้ชอ๊อตโฟกัสอันดับ สิบ เนี่ยค่ะ แอดมินคิดว่ามันเป็นการอุ่นใจอะค่ะ มันเป็นการการันตีว่าเราอะจะสามารถเบียดที่นั่งในทุกๆทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆระดับโลกได้นะคะ อย่างเช่น วี เอ็น แอล เอย โอลิมปิกเอยนะคะ ยิ่งถ้าเรียกว่าถ้าเราเนี่ยมีอันดับ World Ranking เป็นตัวเดียวเลยนะ ยิ่งสุดยอดเลยนะคะ และถ้าเราจะเป็นอันดับ สิบ เนี่ยนะ ดูจากณตอนนี้เนี่ยนะ คุณผู้ชมคะ ย้ำอีกทีค่ะ คือห่างกัน หนึ่งร้อย ประมาณ หนึ่งร้อย แต้มอะยากมากๆนะคะสำหรับการเก็บคะแนนที่เยอะแบบนี้เลย อยากจะชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกันค่ะ ว่ามันมีปัจจัยอะไรที่เราเนี่ยจะไปอันดับ สิบ อย่างที่โค้ชอ๊อตตั้งเป้าไว้ได้บ้างค่ะสำหรับแอดมินเนี่ยนะ มีปัจจัยที่จะทำให้เราขึ้นเป็นอันดับ สิบ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ต้องชนะทีมแข็งทีมที่เหนือกว่าเราค่ะ แต้มบวกของเราก็จะสูงนะคะ ยิ่งชนะทีมแข็งเนี่ยแต้มยิ่งโดด อย่างเช่นชนะอเมริกาเงี้ยบวกเป็นสิบกว่าแต้มเลยนะ และต้องชนะทีมที่อันดับสูงๆกว่าเราบ่อยๆด้วยค่ะ ข้อที่สอง อย่าแพ้ทีมเล็กกว่าเรา World Ranking ที่ต่ำกว่าเราอะค่ะ เพราะว่าโอ้โหพวกนี้นะตัวดูดแต้มเราเลยอะอย่างแบบแพ้เกาหลีใต้อย่างเงี้ยแพ้เวียดนามอย่างเงี้ยเราจะแบบว่าติดลบอะค่ะ คะแนนก็จะยิ่งลดลงเยอะอีกนะคะ และข้อที่สามค่ะ ต้องให้ทีมที่อันดับเหนือกว่าเราเนี่ยแพ้บ่อยๆค่ะทำให้ระยะห่างของเรากับเขาเนี่ยใกล้กันมากขึ้น ถ้าเราเล่นดีเขาก็เล่นดี โอ้โหมันก็เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะต้องให้ทีมที่อันดับเหนือกว่าเราเนี่ยแพ้บ่อยๆนั่นเองค่ะ แถมนะคะขำๆค่ะแอดมินชวนคิดอีก <laughs> อีกครั้งค่ะ ก็คือ การแข่งเยอะเนี่ยค่ะมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ถ้าแพ้นะก็ติดลบคะแนนก็ลด ถ้าชนะก็บวกคะแนนเพิ่ม มีบางครั้งเนี่ยนะคะที่อันดับเพิ่มขึ้นมาเฉยเลยทั้งๆที่เราไม่ได้แข่งนะ ก็เพราะว่าทีมอันดับที่เหนือกว่าเราเนี่ยค่ะเขาไปแพ้มานั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะปัญหาของเราอ่ะคือความเสถียรค่ะทีมที่เราตั้งใจจะชนะเขานะดันแพ้เขาไอ้ทีมที่เราเนี่ยเตรียมใจจะไปแพ้เนี่ยดันชนะเฉยเลยอันนี้แหละค่ะมันคือความเสถียรความไม่แน่นอนของเรานั่นเองนะคะคุณผู้ชมคิดยังไงกันบ้างคะอยากชวนคุยกันค่ะเอาละค่ะมาติดตามทุกความเคลื่อนไหวของทีมสาวไทยของเรานะคะในการกลับมาของโค้ชอ๊อตแล้วก็ทีมงานที่จะมาสร้างพลังศรัทธาอีกครั้งนะคะสร้างผลงานให้ดีขึ้นกอบกู้ศักดิ์ศรีของทีมสาวไทยของเราขึ้นอีกครั้งกับรายการต่างๆในปีหน้ากันค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่างานใหญ่ระดับชาติใกล้มาถึงแล้วก็รายการ ซี วี League สองพันยี่สิบห้า ศึกใหญ่แห่งอาเซียนที่ประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันก็จะมีขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคมปีหน้านะคะก็สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการรักษาแชมป์อาเซียนและเป็นรายการที่เรียกว่าสร้างดาวรุ่งดาวดวงใหม่ของทีมชาติไทยค่ะ โค้ชอ๊อตในฐานะกุนซือคนใหม่ของทีมสาวไทยต้องทำการบ้านหนักมากเลยนะก็มาดูกันว่าการกลับมาครั้งนี้เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงทีมสาวไทยเราได้ขนาดไหนต้องบอกว่า โค้ชอ๊อตต้องใช้วิชาเดิมค่ะคือสายตาเหี่ยวที่เฉียบคมที่แบบไปโฉบดาวรุ่งมาปั้นเหมือนเจ็ดเซียนนะคะอันนี้คืออีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญมากคือการปั้นดาวรุ่งมาแทนรุ่นพี่ที่ตอนนี้ค่ะพลังเริ่มถดถอยลงไปนะคะนั่นหมายความว่าลีกและสโมสรต่างๆของเราเนี่ยค่ะก็ต้องมีมาตรฐานและมีการพัฒนาขึ้นไปด้วยนะคะก็ไม่รู้ว่าโค้ชอ๊อตสายตาจะแม่นเหมือนเดิมไหมอายุมากขึ้นสายตาจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> อันนี้หยอกหยอกหยอกนะคะเชื่อว่าทุกคนนะคะเป็นกำลังใจและก็สนับสนุนทั้งทีมชาติไทยและก็โค้ชอ๊อตในการทำงานใหญ่งานยากในครั้งนี้นะคะพิสูจน์ศักยภาพคนจริงตัวจริงของจริงให้ชาวโลกเห็นทุกอย่างมันไม่ง่ายแต่เชื่อว่าทุกคนก็พร้อมให้กำลังใจและสนับสนุนกับเป้าหมายที่โค้ชอ๊อตตั้งไว้ค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือข่าวข่าวความเคลื่อนไหวของทีมสาวไทยของเรานะคะ เช่นเคยค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ดูช่องนี้แล้วก็เข้ามาพูดคุยเรื่องราวของวอลเลย์บอลด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดถึงเป้าหมาย ห้าหมื่น follow ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไปละ สวัสดีค่ะ